สวัสดีเช้าวันใหม่ค่ะ วันนี้นะคะก็มาทักทายกันกับเพื่อนๆนะคะ กับอากาศสดใสสดใสค่ะ วันนี้นะคะก็ตรงกันกับวันเสาร์นะคะที่ 20 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2564 ค่ะ วันนี้อากาศดีนะคะ อุณหภูมิอยู่ที่ 27-28 องศาเซลเซียสค่ะ บริเวณชายหาดจอมเทียนนะคะ ช่วงเช้าก็อากาศดีนะคะ ก็เริ่มต้นวันใหม่นะคะ ก็คึกคักนะคะ ร้านรวงต่างๆ ก็เปิดให้บริการตามปกติค่ะ จะมีร้านอาหารต่างๆนะคะ ก็ปรับตัวนะคะ เป็นร้านอาหารมีอาหารเช้านะคะ คอยให้บริการนะคะ แล้วก็ราคาถูกค่ะ ก็จะมีนักท่องเที่ยวนะคะ ประปรายค่ะเพื่อนๆนะคะ ส่วนนักท่องเที่ยวชาวไทยก็มีให้เห็นเพิ่มขึ้นนะคะเพื่อนๆ วันนี้นะคะก็น่าจะมีมากกว่าปกตินะคะ สายๆหน่อยค่ะ ในเขตบริเวณจอมเทียนนะคะ ก็ยังมีการก่อสร้างอยู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการก่อสร้างสายไฟใต้ดินนะคะ แล้วก็การปรับภูมิทัศน์ต่างๆนะคะ วันนี้นะคะหญิงจะพาเพื่อนๆนั่งรถสองแถวนะคะ จากจอมเทียนนะคะ ก็ค่าบริการ 10 บาทค่ะ เราจะนั่งรถไปแถวพัทยาใต้นะคะ เพื่อไปอัปเดตนะคะ วัดชัยมงคลพระอารามหลวงนะคะ ตามคำสัญญาค่ะ ตรงนี้ก็คือเขตบริเวณพัทยาใต้นะคะเพื่อนๆ เนี่ยนะคะ ร้านรวงต่างๆ ก็ยังเปิดให้บริการตามปกตินะคะ ถึงแล้วค่ะวัดชัยมงคลนะคะ เรามาฟังประวัติของวัดชัยมงคลนะคะ วัดชัยมงคลนี้ก็จะเป็นวัดอยู่ในเขตจังหวัดชลบุรีนะคะ วัดชัยมงคลนะคะ เป็นพระอารามหลวงชั้นตรีนะคะ ชนิดสามัญค่ะ สังกัดพระอารามหลวงมหานิกายนะคะ ตั้งอยู่ที่ถนนพัทยาใต้ตำบลหนองปรืออำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีค่ะ ปัจจุบันนะคะก็มีท่านเจ้าอาวาสนะคะ ท่านชื่อพระปัญญารัตนาภรณ์นะคะ หรืออนันทมโชโตนะคะ รองเจ้าคณะจังหวัดชลบุรี เป็นเจ้าอาวาสวัดชัยมงคลองค์ปัจจุบันค่ะ วัดชัยมงคลนะคะก็ถือว่าเป็นวัดที่มีชื่อเสียงนะคะ ของจังหวัดชลบุรี แล้วก็เป็นหน้าเป็นตาของจังหวัดชลบุรี แล้วก็ในเขตพัทยานะคะ เป็นพุทธวาสที่สวยงามค่ะ แล้วก็มีมหาวิทยาลัยสงฆ์ข้างในด้วยนะคะ นี่ก็จะเห็นเป็นตึกสีชมพูนะคะ เป็นสไตล์ยุโรปค่ะ ให้ความรู้สึกสวยงามมากๆนะคะเพื่อนๆ แล้วก็กว้างขวางมากนะคะ แต่ก็ไม่สามารถเข้าไปได้นะคะ เพราะเป็นบริเวณของพุทธวาสนะคะ จุดที่น่าสนใจภายในบริเวณพุทธาวาสนะคะ ก็จะเป็นหลวงพ่อพุทธชัยมงคลนะคะ แล้วก็เจดีย์แรกเกาะลานนะคะ แล้วก็ศูนย์รวมของห้องพระพุทธศาสนานะคะ ส่วนหนึ่งของสารานุกรมพระพุทธศาสนาค่ะ วัดชัยมงคลนะคะเริ่มสร้างเมื่อปี 2480 นะคะในหมู่บ้านพัทยาค่ะโดยมีพระครูวิบูลย์สังฆการนะคะหรือหลวงพ่อโปประยานนะคะธรรมปาโลค่ะเป็นผู้ริเริ่มในการก่อสร้างวัดชัยมงคลค่ะ ในปีพ.ศ. 2485 นะคะ พระครูวิบูลย์สังฆการนะคะหรือหลวงพ่อโปประยานธรรมปาโลนะคะได้ขุดค้นพบเมื่อ 60 กว่าปีก่อนนะคะแล้วก็ได้อัญเชิญพระพุทธรูปนะคะเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์นะคะมาจากทางน้ำนะคะจากกรุงศรีอยุธยานะคะขึ้นมาที่ท่าเรือทัพพยานะคะซึ่งเป็นพระพุทธรูปปางยืนสูง 1.50 เมตรนะคะสร้างขึ้นในสมัยกรุงศรีอยุธยาราว 300 กว่าปีค่ะ ท่านก็ได้อัญเชิญนะคะขึ้นมาประดิษฐานนะคะณวัดชัยมงคลนะคะหลังจากนั้นจึงตั้งชื่อหลวงพ่อว่าหลวงพ่อพุทธชัยมงคลนะคะเพื่อเป็น สิริมงคลแก่ชื่อของวัดนะคะและก็ราษฎรค่ะ หลวงพ่อพุทธชัยมงคลนะคะซึ่งสมัยก่อนนะคะชาวบ้านในเขตชลบุรีแล้วก็เขตพัทยานะคะก็จะเป็นชาวประมงค่ะก็จะพากันมาขอพรนะคะทุกครั้งที่จะทำการออกเรือค่ะเพื่อความเป็นสิริมงคลนะคะแล้วก็มีโชคมีลาภในการออกเดินเรือแต่ละครั้งค่ะ ภายในเขตบริเวณพุทธาวาสนะคะก็จะมีวิหารพระพุทธชินราชจำลองนะคะแล้วก็หลวงพ่อพระพุทธชัยมงคลนะคะอายุเก่าแก่กว่า 300 ปีนะคะสมัยกรุงศรีอยุธยานะคะแล้วก็รูปหล่อเหมือนหลวงพ่อโปนะคะอดีตเจ้าอาวาสวัดชัยมงคลรูปแรกค่ะแล้วก็ วิหารหลวงพ่อ3สมัยนะคะภายในก็จะประดิษฐานพระพุทธรูปสมัยเชียงแสนนะคะสมัยสุโขทัยสมัยอู่ทองและก็พระแก้วมรกตจำลองค่ะ ตรงบริเวณข้างในนะคะก็จะเป็นบริเวณพระอุโบสถนะคะช่วงนี้ก็มีการบูรณะปฏิสังขรณ์นะคะเดี๋ยวพาเพื่อนๆออกไปชมข้างนอกค่ะ ในเขตบริเวณพุทธาวาสก็จะมีโบสถ์สองหลังนะคะอีกหลังหนึ่งกำลังบูรณะปฏิสังขรณ์ค่ะแล้วก็จะมีพระเจดีย์แร่นะคะเกาะลานนะคะเป็นพระเจดีย์นะคะตั้งตระหง่านอยู่ข้างนอกนะคะเป็นพระเจดีย์ที่มีระเบียงระฆังศาลารายนะคะ149ลูกค่ะซื้อบรรจุพระคาถาชินบัญชรของสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีด้วยนะคะนี่ค่ะ สวยงามมากๆค่ะแล้วก็ภายในบริเวณวัดนะคะก็จะมีศาลาการประเรียนนะคะขนาดใหญ่ค่ะอีกหนึ่งศาลานะคะบริเวณลานจอดรถค่ะก็สร้างโดยพ่อปัญญาและก็แม่ทองหยิบเชื้อจันทร์นะคะสร้างเมื่อปีพ.ศ. 2542 นะคะ ก็เป็นศาลาอเนกประสงค์ค่ะ อันนี้นะคะอันนี้ก็คือบริเวณแร่เจดีย์นะคะเพื่อนๆ แล้วก็จะมีระฆังค่ะ สวยงามนะคะ บริเวณนี้ก็จะมีพระราหูนะคะ เราก็สามารถขอพรได้ค่ะ วัดชัยมงคลพระอารามหลวงนะคะ วัดแห่งนี้ก็มีความสงบนะคะ ร่มเย็นค่ะ ภายในก็จะมีพระอุโบสถนะคะ พระเจดีย์ต่างๆนะคะ รวมถึงศาลานะคะ ไว้สำหรับปฏิบัติกิจของสงฆ์นะคะ แต่ในที่เป็นสิ่งสำคัญในหัวใจวัดก็คือวัดแห่งนี้นะคะ เป็นที่ประดิษฐานของหลวงพ่อพุทธชัยมงคลนะคะ พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์นะคะ สมัยกรุงศรีอยุธยานะคะ ที่ถูกอัญเชิญขึ้นมาจากกรุงศรีอยุธยานะคะ ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2485 นะคะ แล้วก็เดินทางมาทางน้ำนะคะ จึงได้ขึ้นชื่อว่าเรื่องความศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ ในการขอพรของคนพัทยานะคะ เราก็จะมีความเชื่อเป็นอย่างมากค่ะ ถึงคอยปกปักรักษานะคะ ชาวบ้านนะคะ ซึ่งเป็นชาวประมงในสมัยก่อนค่ะ ไอเขตบริเวณนี้นะคะ ก็คือบริเวณโบสถ์อีกองค์หนึ่งนะคะ ซึ่งอยู่ในเขตบริเวณพุทธาวาสเช่นกันค่ะ วัดชัยมงคลนะคะ ถูกสร้างขึ้นเป็นวัดนะคะ ประมาณปีพ.ศ. 2394 นะคะ สมัยรัชกาลที่ 4 ค่ะ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะ แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ค่ะ มีนามว่าวัดโคกเสม็ดค่ะ แล้วก็ได้เปลี่ยนชื่อเป็นวัดชัยมงคลสมัยนะคะ ท่านพระครูพรหมเวทวุฒิคุณนะคะ เป็นเจ้าอาวาสองค์แรกนะคะ เริ่มการก่อสร้างวัดนี้นะคะ ตอนนั้นก็มีพระภิกษุนะคะจำพรรษานะคะ2รูปค่ะ คือพระอาจารย์ชัยและก็พระอาจารย์เพชรนะคะ ซึ่งทั้งสองรูปก็เป็นชาวกลันตันค่ะ ท่านทั้งสองนะคะก็เป็นพระอาจารย์นักปฏิบัติธรรมกรรมฐานนะคะ ได้เดินทางมาจาริกแสวงบุญนะคะ มาพักปักกลดนะคะบำเพ็ญสมณธรรมอยู่นอกกำแพงเมืองสงขลานะคะ ทางด้านทิศตะวันออกสมัยนั้นนะคะ บริเวณแถบนี้ก็เป็นป่าไม้นะคะ ไม่มีบ้านผู้คนอยู่อาศัยนะคะ ท่านทั้งสองจึงได้ชักชวนประชาชนนะคะ ผู้มีความเลื่อมใสศรัทธาในพุทธศาสนานะคะ ก็ ตั้งแต่นั้นมาจนถึงปัจจุบันนะคะ ก็เป็นวัดชัยมงคลค่ะ นี่ก็คือประวัติของวัดชัยมงคลนะคะ ซึ่งเป็นพระอารามหลวงชั้นตรีนะคะ ชนิดสามัญค่ะ สังกัดพระอารามหลวงมหานิกายนะคะ สถานที่ตั้งปัจจุบันนะคะ ก็ตั้งอยู่ที่ถนนพญาใต้นะคะ ตำบลหนองปรือ อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรีนะคะ ใกล้ๆกับ Walking Street ค่ะนะคะ ไม่ห่างจาก Walking Street นะคะ ก็สามารถเดินทางมาได้นะคะ แล้วก็ภายในบริเวณนะคะ ก็จะสงบนะคะ แล้วก็กว้างขวางมากๆค่ะ นะคะ มีมหาวิทยาลัยสงฆ์ด้วยนะคะ ภายในนะคะ ก็ให้ดูบรรยากาศภายในค่ะ บรรยากาศสวยงามค่ะ ภายในบริเวณวัดนะคะก็มีสถานที่ก่อสร้างนะคะต่างๆนะคะมากมายนะคะ อันนี้ก็เป็นโบสถ์นะคะอีกหลังหนึ่งค่ะเพื่อนๆ สวยงามมากๆนะคะ ตรงบริเวณข้างๆวัดก็จะเป็นโรงเรียนนะคะ อันนี้ก็เป็นมหาวิทยาลัยสงฆ์ค่ะเพื่อนๆนะคะ อันนี้ก็เป็นศาลาของพระแม่กวนอิมค่ะ เดี๋ยวหญิงจะงดการบรรยายไว้แค่นี้นะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็นำบรรยากาศสวยๆของ บริเวณวัดชัยมงคลพระรามหลวงนะคะ ในเขตพื้นที่ของพัทยาใต้นะคะ มาฝากเพื่อนๆนะคะ ก็อัปเดตล่าสุดนะคะ สวยงามมากๆค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามากดไลค์กดติดตามนะคะ ฝากกด Subscribe ให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ สวัสดีค่ะ